สี่สิบ วันแห่งชัยชนะ วันที่ ยี่สิบห้า ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น หนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อเก้า
ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานส่วนตัวด้วยกัน ขอพระเจ้าชำระความบาปในใจเรา โดยเฉพาะบาปเล็กน้อยที่ซ่อนเร้นอยู่ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ ขอพระองค์ทรงยกโทษและชำระข้าพระองค์ให้พ้นจากความบาปสกปรกทั้งสิ้น โดยพระโลหิตประเสริฐของพระองค์ ขอทรงสำรวจความคิดจิตใจของข้าพระองค์ ว่ามีทางชั่วใดบ้างที่ซ่อนเร้นอยู่ ขอพระองค์ทรงสำแดงและล้างให้ข้าพระองค์สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อข้าพระองค์จะสามารถเป็นผู้ที่อยู่จำเพาะพระพักตร์ของพระองค์ได้ อธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน หัวข้อต่อไป ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาให้เราดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังที่จะไม่กระทำความผิดบาป ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสร้าง ขอพระองค์ทรงโปรดประทานสติปัญญาแก่ข้าพระองค์ในการดำเนินชีวิต ให้มีความรอบคอบ ระมัดระวังในสิ่งที่ทำ สิ่งที่คิด สิ่งที่มอง โปรดชำระให้ข้าพระองค์มีจิตใจที่สะอาด ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น ให้ข้าพระองค์เป็นผู้ชอบธรรม อยู่จำเพาะพระพักตร์พระองค์ อธิษฐานโดยพระนามองค์พระเยซูคริสต์ อาเมน
การสารภาพบาปต่อพระเจ้านำมาซึ่งการชำระจากพระองค์เสมอ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ